สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นหมวก knitting นะคะถักจากไหมขนแกะผสมกับไหม cotton ตีเกลียวนะคะเส้นขนาด20อ้วน EP นี้เป็น EP 2 หมวกใบนี้นะคะมี2คลิปนะคลิปนี้เป็น EP 2 ค่ะเมื่อถักเสร็จแล้วนะหน้าตาของหมวกจะออกมาเป็นแบบนี้ นุ่มมากเลยนะคะนุ่มน่าใส่ นี่ค่ะวนรอบ จะสอนวิธีการทำปอมๆนะคะด้วยแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ไม่เปลืองไหมด้วยนะคะ อันนี้ด้านหลังนี่ปอมๆ EP นี้เป็น EP 2 ข้อมูลใน EP 2 นะคะเราจะถัก เพื่อจะลดตรงกลางหมวกกลางหมวกเรานะคะเราแยกออกมาทั้งหมดเป็น6แฉก พอเราลดกลางหมวกเราจะลดทุกแถวนะคะและก็ทุกช่วง แบ่ง6แฉกลดทุกครั้งที่วนวงกลมเลยนะคะลดไปเรื่อยๆจนเหลือจำนวนห่วงอยู่3ห่วงตรงกลางแล้วเราก็รูดพอรูดเสร็จแล้วเราก็ทำปอมๆติด น่ารักนุ่มน่าใส่มากๆค่ะ คลิปที่สาธิตนะคะจะมีทั้งหมด2 EP นะ EP 1 เราจะสาธิตวิธีการทำขอบตรงนี้ค่ะแล้วก็ถักตัวหมวกส่วน EP นี้จะเป็นการลดตรงกลาง ดูรายละเอียดการถักข้างในได้เลยค่ะ ความสูงของตัวหมวกนะคะอยู่ตรงนี้ เราสามารถถัก ตามความต้องการเลยนะต้นแบบนะคะถ้าพับตัวนี้ขึ้นมา แล้ววัดตั้งแต่จุดพับ จนถึงตรงนี้นะ16เซน พอได้ครบ16เซนเสร็จแล้วนะคะ เรามาดู จุดที่เราจะต้องใส่ marker จำนวนห่วงทั้งหมดตรงนี้วนรอบ60ห่วง เราจะทำเป็น6แฉก1แฉกจะใช้10ห่วง จุดแรกนะคะ สีเหลืองตรงนี้เป็น marker ที่เราเริ่มต้น เรานับจากจุดเริ่มต้นนะคะมา3ห่วงแล้วใส่ marker ตัวแรก ต่อจาก marker ตัวแรกนับมา10ตัวใส่ตัวที่2นับห่วงมา10ตัวใส่ตัวที่3นับมา10ใส่ตัวที่4 10ห่วงใส่ตัวที่5 10ห่วงใส่ตัวที่6แล้วจำนวนห่วงที่เหลือตรงนี้ นับจากตัวสุดท้ายมาจนถึงตัวแรก มันจะมีอยู่10ห่วงพอดี ก่อนที่เราจะถัก เราจะเปลี่ยนไม้นิดค่ะ จะใช้สายยาว สายที่เราจะใช้จะเป็น120เซน เราจะเปลี่ยนเอาหัวตัวนี้ออกก่อน เปลี่ยนด้านขวาก่อนนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา พอหมุนทวนเข็มนาฬิกาเสร็จแล้วนะจุดนี้ เราใส่ตัวล็อกห่วง ตัวล็อกตัวนี้นะคะมันจะทำให้ห่วงตัวนี้ไม่เลื่อนออกมา เราจะหยุดการใช้งานเคเบิลเส้นสั้น ไม้ knit ที่เราถอดออกมาจะย้ายมาใส่เคเบิลเส้นยาว120เซน ใช้ตัวงอช่วยเปลี่ยน หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ตรงนี้นะคะต้องหมุนให้แน่นๆ หลังจากนั้นเราจะใช้ เคเบิลเส้นยาวที่มีหัวเดียว ถักค่ะ marker ตัวสีเหลืองที่เริ่มต้นและหนึ่งห่วงจะอยู่ในเส้นเก่า ถัก knit ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง เราเลื่อน marker พอหลังจากเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะเราจะ ยุบห่วงตัวนี้ วิธียุบนะคะ เลื่อนห่วง slip ค่ะ slip knit slip slip แล้วถัก knit ไม้ซ้ายนะแทง ไม้ขวาจะอยู่ข้างล่าง ถัก K2 together ลายออกมาจะเป็นการถัก SSK ไหมมันจะเอียงไปด้านนี้นะคะ ตัวที่ไม่มีการลดเราถักปกติ เราจะลดก็ต่อเมื่อมีการเลื่อน marker จุดที่ไม่มีการลดถัก knit พอเราถัก knit มาถึงตัวนี้ ทั้ง6แฉกจะลดเหมือนกันนะ พอเราถัก knit เสร็จแล้วเลื่อน marker พอเลื่อน marker แล้วเราต้องเลื่อนห่วงก่อนนะคะเลื่อนห่วงเหมือนเราถัก knit ค่ะ slip knit slip knit ไม้ซ้ายแทงย้อน ขึ้นมา ไม้ขวาจะอยู่ข้างหลังนะคะถัก K2 together วิธีถักแบบนี้เรียกการถัก SSK แล้วเราก็จะยุบแบบนี้ ทั้งหมด6แฉก งานจะวนมาจบจุดนี้ค่ะจุดที่เป็น marker เราถักลด ทั้งหมด6จุดนะคะจนงานวนกลับมาถึงตรง marker สีเหลือง แล้วเคเบิลเส้นสั้นมันจะหลุดออกไปเราย้ายหัวมาใส่ที่เคเบิลยาวอีกหนึ่งอันต่อไปเราจะ loop วิธี loop นะคะเราพับครึ่งตัวนี้ก่อน พอเราพับครึ่งแบบนี้นะ เราดึงเคเบิลออกมาฝั่งทางนี้ค่ะ เวลาดึงนะ ดึงทางนี้ ดันตัวนี้เข้าไป ดันหัวแม่นิดเข้าไปข้างใน งานจะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราถัก magic loop นะคะ ไหมจะต้องอยู่ด้านบน พออยู่ด้านบนแบบนี้เสร็จแล้วเราดึงค่ะ ดึงหัวด้านบนออกมา มันจะ loop สองด้าน เส้นเคเบิลเส้นนี้มันจะพับมาข้างซ้าย พอพับมาแบบนี้เสร็จแล้วนะ เอาหัวแม่โป้งกดไว้ก่อนค่ะ เราถักนิด มือจะจับแบบนี้นะคะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ถักนิดห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองแล้วเราค่อยปล่อย เราจะลดทุกแถว เวลาเราจะลดงาน เราต้องย้าย marker ก่อน หลังจากย้าย marker เสร็จแล้ว ให้เราสลิปห่วง สลิปห่วงที่หนึ่ง สลิปห่วงที่สอง ไม้ซ้ายแทงย้อน ไม้ขวาจะอยู่ข้างหลัง ถัก K2 together ทั้ง6จุดลดเหมือนกันค่ะ เราถักนิดมา เราจะลดไปเรื่อยๆนะคะ จนตรงกลางเหลือช่วงละ3ห่วง เลื่อน marker ก่อน พอเลื่อน marker เสร็จแล้วเราจะลดตรงนี้ slip slip แทงย้อน พอแทงย้อนเสร็จแล้วนะคะ ถัก knit 2ห่วงพร้อมกัน ถ้ามันหมดห่วงแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะ loop ต่อ นี่นะคะ พอหมดปุ๊บ ทางด้านนี้ เราดึงก่อนนะคะ ดึง พอดึงเสร็จแล้วนะ หมุนงานมาแล้วเราดัน เอามือจับนะคะ ดันมันเข้าไป งานจะต้องพับครึ่งแบบนี้ค่ะ ไหมอยู่ด้านบน พับครึ่งวนกลับมา ไหมวางด้านบน จุดด้านบนนี้นะ นิ้วชี้กด แล้วเวลาดึงดึงข้างบน ดึง ทางนี้มันจะเหลือเคเบิล ทางนี้ก็จะมีเคเบิล พาดเคเบิลมา เอานิ้วโป้งกดไว้ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง ถักนิดห่วงที่หนึ่ง ถักนิดห่วงที่สองแล้วปล่อย ถ้าเราไม่เบี่ยงเคเบิลมานะตรงนี้มันจะกลางจุดเชื่อมต่อเราจะไม่สวย ถักนิด แล้วเราก็เลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วจุดที่ต่อจาก marker เราจะลดทุกจุดทุกแถว ย้อนกลับมานะคะสองห่วง slip slip เสร็จแล้วย้อนย้อนเสร็จแล้วถัก K2 ลดทุกช่วง ทุกแถว จนกว่าจำนวนห่วงตรงนี้จะเหลือชุดละ3ห่วงค่ะ วิธีถักลดกลางหมวกตรงนี้นะเราจะลดทุกแถว จนจำนวนของเราตรงนี้นะคะเหลือแต่ละชุดเนี่ยจะเหลืออยู่3ห่วง6คูณ3นะคะได้18จำนวนห่วงทั้งหมดเหลือเท่านี้แล้วเราก็ตัดไหม หลังจากตัดไหมเสร็จแล้วเราจะย้ายไหมทั้งหมด เข้ามาไว้ในเข็ม เย็บไหมพรมค่ะ เวลาเราเอาไหมใส่เข้าไปในเข็มเย็บไหมพรมนะใส่ได้2แบบแบบนี้ก็ได้หรือจะพับแบบนี้ค่ะ พับแบบนี้ วางให้ชิดแล้วดัน แบบนี้ก็ง่าย ไม่ต้องใช้น้ำลายนะคะ เรามาดู เวลาย้ายเราต้องย้ายตามเข็มนาฬิกาอย่าย้ายทวน ย้ายที่หัวแม่นิดตรงนี้ แทงเข้าค่ะจากด้านขวาไปด้านซ้าย ย้ายทุกห่วงเข้ามา ในเข็มเย็บไหมพรมแบบนี้นะ ดึงรอบที่หนึ่ง แล้วจุดนี้ค่ะ เราดึง พอดึงถึงตรงนี้เสร็จแล้วหมุนแล้วดัน เราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมช่วยนะคะตอนนี้ knitting และเคเบิลหลุดออกมาแล้วนะ ชิ้นงานเราตัวนี้ ก่อนที่เราจะรูดติดให้เราเอาหัวเข็มตรงนี้ค่ะ วนอีกสักครึ่งรอบ พอวนครึ่งรอบแบบนี้แล้วนะลายมันจะถูกดึงเข้าหาจุดศูนย์กลาง ไหมของเราที่ถักอยู่เป็นไหมสลับสีนะคะเพราะฉะนั้นมันจะได้ลายในตัวอยู่แล้ววิธีเอาไหมสลับสีไปใช้งานเราไม่จำเป็นต้องเล่นลายนะคะเราถักด้วยลายปกติเราเนี่ยค่ะลายนิดธรรมดามันก็จะได้เป็นเนื้องานออกมาโดยที่ไล่เฉดสีแบบนี้ พอเรารูดเสร็จแล้วนะ แทงเข้าไปตรงกลาง หมวกใบนี้เราจะติดปอมปอม เราล็อกก่อนนะคะ พอดึงให้ชิดเสร็จแล้วเราล็อก ล็อกก็คือเอาเส้นนี้พันหัวเข็มแล้วดึง มันจะเป็นปม เหลือเส้นนี้ไว้เราจะเอาไว้มัดกับปอมปอมค่ะ หมวกจะติดปอมหรือไม่ติดปอมก็ได้นะคะ แต่ถ้าติดปอมมันจะน่ารักนะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีทำปอมปอม จากปอมปอมทำมือของเรานะคะ หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ มันจะมีอยู่สองขานะคะ เวลาเราที่จะเย็บเข้าไป เราจะเย็บสองขากลางออกมาก่อน ใช้เข็มโครเชต์ได้นะ เข็มโครเชต์จะทำง่ายกว่า จากตำแหน่งตรงกลางนี้นะ เราแทงหัวเข็มขึ้นไปรอ แล้วเราก็ดึงตัวนี้เข้ามา ดึงเชือกค่ะเข้ามาข้างใน สองอันมันต้องห่างกันนะ แล้วเราจะมัดยึดข้างในค่ะ วิธีทำปอมปอมมีหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ คุณลองไปทำดูได้ หมุนมือก็ได้นะคะ พอเราใส่ปอมปอมเข้ามา อยู่ตรงกลางแบบนี้ ข้างในเนี่ยค่ะ เราต้องมัดให้แน่น เริ่มจากเรามัดคู่มันก่อน อันนี้เป็นปอมปอมนะคะ เชือกของปอมปอม เรามัดตัวมันเองก่อน มัดแน่นๆเลยนะ มัดยึด แล้วเราก็กลับไปดู โอเค ไม่หลุดละ พอหลังจากที่มัดยึดตัวมันเองเสร็จแล้ว เอาสองอันนี้ค่ะ มามัดยึดกับเส้นที่เราถักหมวก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงว่าแน่ใจว่าไม่หลุดแน่ มันมีวิธียึดปอมๆนะคะ เส้นนี้เราเหลือไว้ยาวนิดนึงนะ ตอนที่เราจะเย็บ เราจะเอาเส้นนี้ขึ้นไปพาดตรงฐานของปอมๆเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ตัดปลายให้ชิดนะคะ เพราะว่าไหมที่เราใช้อยู่เป็นไหมต่างชนิดกัน จับปลายให้ชิดวางไว้ใกล้ๆเข็มแล้วเราก็ดัน มันก็จะเข้ามาแบบนี้ ตรงหัวเข็มตัวนี้นะโผล่ออกมา เนี่ยค่ะ พอมันให้มันโผล่ออกมา ตรงใต้ฐานของปอมๆนะ เราจะเอาเส้นนี้เพื่อยึดฐาน เรายึดเข้าไปที่ฐานของปอมๆค่ะ แทงทะลุเลย แทงทะลุฐาน แล้วเราก็ลงไปอีกรอบหนึ่ง แล้วไปมัด วิธียึดแบบนี้นะมันจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของฐานปอมๆค่ะ มัดอีกรอบนึง รับรองไม่หลุดแน่ ตัดค่ะ ทีนี้เรามาดูหมวกเรานะคะเวลาเราจะใส่เราต้องเบิ้ลขึ้นเพราะว่าของเราที่เราถักเนี่ยมันเป็นพับขอบ อัตโนมัตินะ เราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ แล้วข้างบนก็จะมี ปอมๆ ตรงกลางหมวกก็จะเป็นแบบนี้ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะหมวกใบนี้วิธีถักนะจะมีอยู่2 EP นะคะ EP นี้เป็น EP 2ข้อมูลใน EP 2เราก็จะถักตัวหมวกสูงขึ้นมาแล้วเราก็จะลดกลางหมวก ถ้าความสูงของคุณมากกว่านี้นะเวลาใส่มันจะย้อยมาข้างหลัง แต่ถ้าความสูงของคุณพอดีพอดีกับศีรษะปอมเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงกลางพอดีลองปรับใช้ดูค่ะที่เอามาลองเป็นหมวกนี่นะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเราเอาไปถักเป็นเสื้อกันหนาวความนุ่มของมันจะผ่านไหมตรงนี้ความนุ่มผ่านมากเลยนะคะ ของต้นแบบจะเอาไหม2ชนิดนี้และสีนี้เลยนะคะไปถักเป็นเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวถักจากนิตติ้งนะคะถักจากล่างขึ้นข้างบนค่ะรหัสคือ MF121 ก็ตามไปดูได้ ข้อมูลทั้งหมดของหมวกใบนี้นะคะและช่องทางติดต่อติดตามคุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ